สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับก็ยังอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ป สอง เทอมสองนั่นเองครับซึ่งวันนี้แน่นอนเหมือนเดิมก็คือครูณเด่นมาเฉลยแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วนั่นเองซึ่งครั้งก่อนใครจำได้ครับครูณเด่นสอนแบบฝึกหัดไปแล้วเนาะโอเคนะเรื่องอะไรครับนักเรียนเรื่องการวัดปริมาตรและก็ความจุนั่นเองโดยใช้อะไรนะช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงแล้วก็ลิตรนั่นเองครับซึ่งครั้งนี้ก็จะพานักเรียนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันเลยโอเคนะไหนใครอยากทำแบบฝึกหัดแล้วยกมือครับโอ้โหนี่ อยากนะโอเคนะเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วไปทำมาก่อนให้เสร็จนะครับแล้วก็มาดูเฉลยไปพร้อมกับครูณเด่นเนาะส่วนคนไหนทำมาแล้วมาดูเฉลยไปพร้อมกันเลยครับผมเริ่มกันกับข้อที่สามครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาภาพที่กำหนดในแต่ละข้อแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนี่มาดูครับข้อที่หนึ่ง เป็นยานะครับ ยาน้ำนะเท่ากับอืมอันนี้เป็นช้อนชานะนักเรียนลองนับสิ หนึ่งกลุ่มครูแบ่งแบบนี้แล้วกันหนึ่งกลุ่มมีสามช้อนชา อันนี้อีกหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มแล้วก็ห้ากลุ่ม โอเคนักเรียนรู้แล้วมันมีอยู่ห้ากลุ่มกลุ่มละสามช้อนชาดังนั้นจะเขียนได้ว่าเท่าไหร่ครับห้าคูณกับสามสูตรคูณต้องมาครับเท่ากับสิบห้าช้อนชานั่นเองนั้นได้มาแล้วครับ ดังนั้นข้อที่หนึ่งไม่ยากนะนักเรียนคนไหนยังท่องสูตรคูณไม่ได้ครูเล่นย้ำไปแล้วย้ำอีกนะครับว่าให้ไปท่องสูตรคูณให้แม่นๆเลยนะดังนั้นข้อที่หนึ่งนักเรียนช่วยครูตอบคำถามหน่อยครับ ข้อหนึ่งเขาถามว่ายาหนึ่งขวด มีความจุเท่ากับกี่ช้อนชานะครับสิบห้าช้อนชานั่นเองเก่งมากโอเคนะทีนี้ข้อที่สองครับนักเรียนเขาถามว่าถ้ายาสามสิบช้อนชา ใส่ขวดยาได้กี่ขวดอืม ไหนนักเรียนลองคิดสิครับเอ๊ะถ้าสิบห้าช้อนชาเนี่ยมันได้กี่ขวดนะหนึ่งขวดดังนั้นถ้าอีกสิบห้าช้อนชาก็ได้อีกหนึ่งขวดสิบห้าบวกกับสิบห้าเป็นสามสิบนั่นเองหรือนักเรียนจะดูเป็นการคูณก็ได้ครับโอเคนะเออหนึ่งขวดเท่ากับสิบห้าช้อนชาดังนั้นตรงนี้สามสิบช้อนชาก็คือนักเรียนจะได้ว่าสิบห้าคูณกับอะไรนะได้เท่ากับสามสิบก็คือสิบห้าคูณกับสองนั่นเองแสดงว่านักเรียนจะได้ว่าถ้ายาสามสิบช้อนชาเนี่ยใส่ขวดยาได้กี่ขวดนะครับสองขวดนั่นเองเก่งมากครับโอเคนะอันนี้คือเรื่องเดิมเลยโอเคนะไม่ยากใช่ไหมทันไหมเอ่ยเนี่ยใครทันยกมือหน่อยครับ โอ้โหนี้ใครนะบอกทันนะเพราะยังไงทำมาแล้วนั่นเองโอเคนะใครผิดอย่าลืมแก้นะครับไปต่อข้อที่สองครับนักเรียน ข้อที่สองเป็นมายองเนสครับนี่มายองเนสนะฮะ เท่ากับอันนี้เป็นช้อนโต๊ะนะช้อนใหญ่ขึ้นมาเป็นช้อนโต๊ะครูเน่นนับก่อนแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มมีอยู่สองช้อนโต๊ะครับ กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สามแล้วก็กลุ่มที่สี่ดังนั้นหมายความว่ามันมีกี่กลุ่มครับนักเรียนสี่กลุ่มกลุ่มละสองก็ต้องเขียนได้ว่าเท่าไหร่นะสี่คูณกับสองนั่นเองเดี๋ยวครูเรียนขอแอบเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ สี่คูณกับสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ โอ้โหข้างหลังตอบเสียงดังฟังชัดมากเก่งมากครับนักเรียนสี่คูณกับสองเท่ากับแปดนั่นเองโอเคนะดังนั้นคำถามข้อที่หนึ่งตอบได้แล้วครับข้อหนึ่งถามว่ามายองเนสหนึ่งขวดมีความจุเท่ากับกี่ช้อนโต๊ะนะ แปดนั่นเองเก่งมากครับนักเรียนแปดช้อนโต๊ะโอเคนะมาดูคำถามที่สองครับ เขาถามว่ามายองเนสสามสิบสองช้อนโต๊ะครับใส่ขวดได้กี่ขวดเอาละครับ ถ้าหนึ่งขวดเนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับกี่ช้อนโต๊ะนะเท่ากับแปดช้อนโต๊ะดังนั้นเขาอยากได้สามสิบสองช้อนโต๊ะครับนักเรียนเดี๋ยวก็ต้องมีแปดคูณกับอะไรนะได้สามสิบสองสูตรคูณต้องมาแล้วครับแปดคูณกับโอ้โหสุดยอดครับนักเรียนแปดคูณกับสี่นั่นเองนั่นหมายความว่าจะต้องมีกี่ขวดครับนักเรียนสี่ขวดนั่นเองนี่เห็นไหมทันไหมเอ่ยเนี่ยใครทันยกมือโอ้โหสุดยอดครับนี่ย้ำนะว่านักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้แม่นยำคนไหนยังไม่แม่นรีบเลยครับท่องสูตรคูณให้แม่นยำซะก่อนโอเคนะ เดี๋ยวผ่านไปแล้วสองข้อเห็นไหมไม่ยากเดี๋ยวไปต่อข้อที่สามกันครับนักเรียนมาดูข้อสามครับ ข้อนี้ เป็นหม้อครับนักเรียนหม้อโอเคนะหม้อหนึ่งใบเท่ากับน้ำเอใครจำได้แบบนี้มันคือน้ำอยู่ในถ้วยตวงแบบนี้เรียกว่ากี่ลิตรนะหนึ่งลิตรครับเก่งมากหนึ่งลิตรดังนั้นอันนี้หนึ่งลิตร สองลิตรอันนี้ก็อีกหนึ่งเป็นสามลิตรนั่นเอง อืมได้มาแล้วครับ ดังนั้นช่วยครูเรศตอบคำถามครับข้อที่หนึ่งข้อนี้พิเศษหน่อยถามสามข้อเลยนะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งครับหม้อหนึ่งใบมีความจุเท่ากับ กี่ถ้วยตวงครับนักเรียนกี่ถ้วยตวง สามถ้วยตวงหรือว่าสามลิตรนั่นเองแต่เขาถามเป็นถ้วยตวงนักเรียนก็ตอบว่าสามถ้วยตวงนั่นเองโอเคนะข้อที่สองครับ หม้อห้าใบมีความจุเท่ากับกี่ถ้วยตวงอ่านักเรียนลองดูก่อนอันนี้คือหม้อหนึ่งใบนะ จะเท่ากับเท่าไหร่กี่ถ้วยตวงสามถ้วยตวงหนึ่งใบเท่ากับสามครับสองใบก็ต้องเท่ากับหกถูกไหมดังนั้นเขาถามกี่ใบครับนักเรียนห้าใบนักเรียนก็ต้องจับสามกับห้ามาทำอะไรกันนะครับคูณกันนั่นเองก็คือมีอยู่ห้ากลุ่มนั่นเองโอเคนะหนึ่งกลุ่มหรือว่าหม้อหนึ่งใบเนี่ยจุได้สามถ้วยตวงโอเคนะดังนั้นห้าใบหม้อห้าใบนะก็ต้องจุได้เท่ากับ ห้าคูณกับสามหรือว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน สิบห้าถ้วยตวงนั่นเองโอเคเนาะไม่ยากใช่ไหมครับโอเคนะตรงนี้ครูเรียนเขียนให้นะหรือนักเรียนจะไปทดมาจากข้างนอกก็ได้แล้วเติมเลขสิบห้าก็ได้ครับผมขอข้อที่สามครับมาดู ข้อที่สามถามว่าถ้าต้องการต้มน้ำยี่สิบเอ็ดลิตรเอาแล้วครับยี่สิบเอ็ดลิตรนะ ต้องใช้หม้อขนาดเท่ากันกี่ใบเอาแล้วครับยี่สิบเอ็ดลิตร ข้อนี้ หนึ่งถ้วยตวงมันเท่ากับหนึ่งลิตรพอดีดังนั้นนักเรียนก็เขียนได้ครับว่าไอ้หม้อหนึ่งใบตรงนี้มันจะเท่ากับกี่ลิตรนะ สามลิตรพอดีครับ ดังนั้นหม้อหนึ่งใบเท่ากับสามลิตรเขาถามว่าอยากได้ยี่สิบเอ็ดลิตรครับนักเรียนก็ต้องนักเรียนก็ต้องดูว่ามีหม้ออยู่กี่ใบ เอก็ต้องคิดว่าสามคูณกับอะไรเอ่ยได้ยี่สิบเอ็ด สามคูณกับโอ้โหเก่งมากข้างหลังเสียงดังฟังชัดมากครับสามคูณกับเจ็ดนั่นเองได้ยี่สิบเอ็ดโอเคนะดังนั้นแสดงว่าข้อนี้ต้องใช้หม้อกี่ใบครับนักเรียนเจ็ดใบนั่นเองโอเคนะไม่ยากใช่ไหมครับไหนใครทันยกมือครับ โอ้โหสุดยอดโอเคนะดันถ้าข้างหน้าข้างหลังทันแล้วขอต่อข้อที่สี่กันเลยครับผมมาดูข้อที่สี่ครับ อ่ะนักเรียนทีนี้ข้อที่สี่นะครูจะถามให้นักเรียนช่วยครูณเดชน์ตอบคำถามได้ไหมเอ่ย นี่น่ารักมากดังนั้นถ้าได้ช่วยครูตอบหน่อยนะครับแค่สามข้อแค่นั้นเองมาดูครับข้อที่หนึ่ง อ่ะดูก่อนยังไม่ยังไม่ได้ดูกะละมังเลยนะไปตอบคำถามไม่ได้ดูก่อนกะละมังหนึ่งใบครับเท่ากับเอ๊ะมีดอกอะไรเนี่ยดอกมะลิครับกี่ลิตร นับครับมีอยู่ห้ากลุ่มก็คือห้าลิตรนั่นเองดังนั้นกะละมังหนึ่งใบจะจุดอกมะลิได้ห้าลิตรนะครับ โอเคนะ ดังนั้นคำถามที่หนึ่งครับเขาถามว่ากะละมังหนึ่งใบมีความจุเท่ากับไหนใครจะตอบโอ้ข้อแรกง่ายมากแย่งกันสุดฤทธิ์นะฮะกี่ลิตรครับนักเรียนเออห้าลิตรนั่นเองเก่งมากโอเคนะไปต่อข้อที่สองไม่ยากนะโอเคครับข้อที่สองถามว่าถ้าดอกมะลิยี่สิบห้าลิตรครับ ใส่กะละมังได้กี่ใบเอาละ ห้าลิตรใส่กะละมังได้หนึ่งใบครับนักเรียนเราอยากได้กี่ลิตรนะยี่สิบห้าลิตรเอ๊คิดยังไงนะสอนไปแล้วก็ต้องห้าคูณกับอะไรเอ่ยเท่ากับยี่สิบห้า ห้าคูณกับอื้อหือเก่งมากห้าคูณกับห้าแสดงว่านักเรียนจะต้องใส่กะละมังได้กี่ใบครับนักเรียนห้าใบนั่นเองเก่งมากครับโอเค และข้อสุดท้ายข้อนี้ครับไหนใครจะตอบยกมือเลยครับโอ้โห แย่งกันเกลียวกราวเลยนะเป็นไงแสดงว่าทำได้ถูกไหมเอ่ยไม่ได้ยากใช่ไหมครับมาดูข้อที่สามครับข้อที่สามเขาถามว่าดอกมะลิหนึ่งลิตรครับร้อยพวงมาลัยได้สองพวงข้อนี้ยากขึ้นมานิดนึงนะครับนักเรียนดอกมะลิหนึ่งลิตรร้อยพวงมาลัยได้สองพวงถ้าดอกมะลิหนึ่งกะละมังจะร้อยพวงมาลัยได้กี่พวงเอาแล้วครับ เอาแล้ว นักเรียนต้องรู้ก่อนหนึ่งกะละมังมันมีกี่ลิตรครับนักเรียนมันมีอยู่ห้าลิตรแบบนี้นะอันนี้คือหนึ่งกะละมังนะแล้วเขาบอกว่าดอกมะลิหนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตรก็คือไอ้หนึ่งตรงเนี้ยโอเคนะหนึ่งลิตรตรงเนี้ยจะร้อยพวงมาลัยได้กี่พวงนะครับสองพวงแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นกี่พวงครับนักเรียนสองพวง ไอ้ตรงนี้ก็ต้องได้กี่พวงสองพวงตรงนี้ก็ได้อีกสองพวง ตรงนี้ก็ได้อีกสองพวงและตรงนี้ก็ได้อีกสองพวงนั่นเอง แต่นักเรียนก็ดูครับว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่พวงนะ มีสองอยู่กี่กลุ่มครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้านั่นเองโอเคนะได้มีอยู่ห้ากลุ่มกลุ่มละสองก็จะเขียนได้ว่าเท่าไหร่ครับห้าคูณกับสองเท่ากับเท่าไหร่นะสิบพวงนั่นเองเก่งมากๆครับไหนใครตอบสิบเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดครับปรบมือตัวเองหน่อยเร็วนี่โอเคนะเป็นไงครับครูเล่นพานักเรียนทำแบบฝึกหัดไปแล้วสี่ข้อไหนใครถูกหมดยกมือครับ โอ้โหเก่งมากโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนคนไหนที่ยังผิดอยู่ไปแก้ไขให้ถูกต้องนะครับโอเคนะได้ไหมเอ่ยใครได้แล้วยกมือครับนี่โอเคนะได้เนาะงั้นถ้าได้แล้วเดี๋ยวอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมานะครับโอเคนะ อ่ะมาต่อกันเลยครับนักเรียนโอเคนะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับโอเคนะมาดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับเป็นนมนะครับหนึ่งกล่องจะเท่ากับกี่แก้วเอ่ยนับก่อนหนึ่ง สองและสาม สามแก้วนะครับโอเคนะได้นับมาแล้วว่ามันจะต้องสามแก้วนะนั่นหมายความว่าอะไรนักเรียนทราบครับว่านมหนึ่งกล่องเนี่ยมีความจุเท่ากับแก้วกี่แก้วสามแก้วนั่นเองดังนั้นข้อที่หนึ่งครับเขาถามว่านมกล่องนี้มีปริมาตรก็ต้องตอบว่าสามแก้วนั่นเองครับเก่งมากโอเคนะ ข้อที่สองครับเขาบอกว่าถ้านมสิบแปดแก้วเอาแล้วครับนมสิบแปดแก้วนะใส่กล่องนมได้กี่กล่องครับนักเรียนดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าสามแก้วเนี่ยมันได้กี่กล่องครับมันใส่ในกล่องได้หนึ่งกล่องพอดีดังนั้นสิบแปดแก้วครับนักเรียนก็ต้องหาครับว่าสามคูณกับอะไรน่าได้สิบแปด สามคูณกับโอ้โหเก่งมากครับสามคูณกับหกนั่นเองแสดงว่านักเรียนจะมีแบบนี้อยู่ทั้งหมดหกกลุ่มก็คือกลุ่มละกล่องก็จะได้ทั้งหมดหกกล่องนั่นเองครับเก่งมากโอเคนะทันไหมเอ่ยใครทันยกมือครับอือหือสุดยอดครับโอเคนะงั้นขอไปต่อข้อที่สามครับนักเรียน ข้อที่สามนักเรียนดูกาครับข้อนี้เป็นกานะกาน้ำชา กาน้ำชาหนึ่งกาเนี่ยโอเคนะจุได้กี่แก้วนักเรียนนับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ดันกาน้ำชาหนึ่งใบนะจุได้สี่แก้วโอเคนะ ตอบคำถามข้อที่สามได้แล้วครับข้อสามเขาถามว่ากาน้ำชามีความจุเอ๊ะตอบกี่แก้วครับนักเรียนโอ้โหเก่งมากสี่แก้วครับไม่ยากเนาะ ข้อที่สี่ครับไปอย่างไวเลยนะข้อที่สี่เขาบอกว่า ถ้าน้ำชายี่สิบสี่แก้วใส่กาน้ำชาได้กี่ใบเอาแล้วครับ ถ้าน้ำชายี่สิบสี่แก้วอ่าครูได้เรียนถาม ถ้าน้ำชาสี่แก้วมันจะใส่กาได้หนึ่งใบนั่นเองโอเคไหมเออดังนั้นข้อที่เขาบอกว่าถ้าน้ำชายี่สิบสี่แก้วดังนั้นนักเรียนต้องหายังไงครับสี่คูณกับอะไรนะได้ยี่สิบสี่ครับตอบครูชื่นใจหน่อยครับสี่คูณกับโอ้โหสุดยอดมากสี่คูณกับหกนั่นเองแสดงว่าข้อนี้ถ้าน้ำชายี่สิบสี่แก้วก็จะใส่กาน้ำชาได้กี่ใบครับหกใบนั่นเองโอเคนะเติมลงไปครับไม่ยากใช่ไหมเอ่ยขอข้อที่ห้าครับโอเคนะข้อที่ห้านักเรียนมาดูครับ เขาบอกว่าถ้าน้ำหนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตรนะครับ อ่า เทใส่กาน้ำชาได้เต็มพอดีสี่ใบ เอาแล้วนะแสดงหมายความว่าครูนักเรียนต้องมีกาน้ำชาอยู่กี่ใบนะครับ สี่ใบโอเคนะอ่าตรงนี้ครับ เดี๋ยวครูนักเรียนวางรูปให้ดูนะมาดูครูนักเรียนขอวางให้ดูเลยครับมีกาน้ำชาอยู่สี่ใบนะชึบอ่าฟลิป นี่ครับ ชึบ อ่าครูวางให้ดูสี่ใบนะ สองใบแล้วครับนักเรียนสองใบแล้วนะ ใบที่สามกำลังมาครับนักเรียนนี่มาแล้วครับ ใบที่สาม สามใบแล้วนะ เชิบและสุดท้ายครับนักเรียนใบที่สี่โอเคนะ อ่า นี่แล้วนักเรียนจะเห็นว่ามันมีกาน้ำชาอยู่กี่ใบครับนักเรียนมีกาน้ำชาอยู่สี่ใบนักเรียนตอบครูได้เรียนให้ชื่นใจหน่อยครับ กาน้ำชาของเราหนึ่งใบเนี่ยอันนี้นะหนึ่งใบนะ มันจะ จุได้กี่แก้วครับนักเรียนหนึ่งใบเท่ากับสี่แก้วอันนี้นะสี่แก้ว แสดงว่าใบที่สองก็อีกสี่แก้วสี่แก้วสี่แก้วไปเรื่อยๆจนครบสี่ใบนั่นเองโอเคนะดังนั้นข้อที่ห้าครับเขาบอกว่าถ้าน้ำหนึ่งลิตรเทใส่กาน้ำชาได้เต็มพอดีสี่ใบ แสดงว่าสี่ใบเนี้ยมันจะรวมกันมาแล้วได้น้ำกี่ลิตรครับนักเรียนหนึ่งลิตรใช่ไหมเอ่ย ใช่เนาะโอเคนะแล้วน้ำสองลิตรครับเทใส่แก้วน้ำชาได้เต็มพอดีกี่ใบเอาแล้วครับแต่นักเรียนต้องทราบก่อนกาน้ำชาสี่ใบเนี่ยมันจุน้ำได้หนึ่งลิตรโอเคนะหนึ่งลิตรนะดังนั้นถ้าน้ำสองลิตรครับ นักเรียนช่วยครูตอบหน่อยครับ ถ้าน้ำ สองลิตรหมายความว่ามันจะใส่กา ใส่กานะฮะ น้ำชา ได้กี่ใบครับนักเรียนช่วยตอบหน่อยน้ำหนึ่งลิตรใส่กาได้สี่ใบ ดังนั้นน้ำสองลิตรก็ต้องใส่ได้เก่งมากครับนักเรียนแปดใบโอเคนะใส่กาน้ำชาได้แปดใบแสดงว่าตอนนี้มีกาน้ำชาอยู่แปดใบครับแต่เขาไม่ได้ถามว่าใส่กาน้ำชาได้กี่ใบเขาถามว่าเทใส่แก้วน้ำชาครับเอาละ แสดงว่าไอ้หนึ่งใบนั้นน่ะหนึ่งใบนั้นจะใส่แก้วน้ำชาได้สี่แก้วดังนั้นตอนนี้นักเรียนมีกาน้ำชาอยู่กี่ใบแปดใบหนึ่งใบได้สี่แก้วดังนั้นก็ต้องจับแปดคูณกับสี่นั่นเองเก่งมากครับนักเรียนแปดคูณกับสี่เป็นสามสิบสองเก่งมากๆเลยครับดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องตอบว่าน้ำสองลิตรเทใส่แก้วน้ำชาได้เต็มพอดีกี่ใบครับนักเรียน สามสิบสองใบนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะเห็นไหมเออข้อที่ห้ามันจะเริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะสู้ๆนะนักเรียนขอไปต่อครับผมมาดูครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องเหมือนเดิม มาดูเขาบอกว่าข้าวสารหนึ่งถุงครับเทใส่กระป๋องได้เต็มพอดีหกใบ อ่าดังนั้นครูได้เห็นวาดข้าวสารมาหนึ่งถุง นี่อันนี้คือข้าวสารนะครับ ข้าวสาร ข้าวสารหนึ่งถุงไปเทใส่กระป๋องได้เต็มพอดี นี่อันนี้เป็นกระป๋องนะได้เต็มพอดีเลยหกใบครับนักเรียนเขาถามว่าถ้าข้าวสารสามถุงจะเทใส่กระป๋องได้เต็มพอดีกี่ใบ ดังนั้นอันนี้คือหนึ่งถุงถูกไหมเอ่ยหนึ่งถุงได้หกใบดังนั้น ถ้านักเรียนมีสามถุงแสดงว่าตรงนี้นักเรียนก็ต้องมีเท่าไหร่ครับนักเรียน มีเท่าไหร่ นี่ถุงที่สองมาแล้วนะ ถุงที่สามก็มีอีกหกใบถูกไม่ถูกดังนั้นครูนักเรียนขอลบตรงนี้นะครับ โอเคนะไอ้นี่ก็คือ ถุงที่หนึ่งข้าวสารถุงที่หนึ่งได้ ข้าวได้เทใส่กระป๋องได้หกใบ ถุงที่สองก็ได้อีกหกใบครับถุงที่สามก็ได้อีกหกใบนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมเอ่ยดังนั้นมีข้าวสารครบสามถุงแล้วนะเขาถามว่าจะใส่กระป๋องได้เต็มพอดีกี่ใบ อันนี้หกครับ โอเคนะหกมีอยู่กี่กลุ่มสามกลุ่มดังนั้นก็ได้สามคูณกับหกเท่ากับเก่งมากครับสิบแปดใบนั่นเองโอเคไหมนักเรียนเห็นภาพเนาะโอเคนะครับไม่ได้ยากนะครับขอไปต่ออีกสักนิดได้ไหมได้เนาะอ่ะไปลุยกันเลยครับนักเรียนข้อที่สองมาดูครับเขาบอกว่าน้ำหนึ่งเหยือกครับ เทใส่แก้ว ได้เต็มพอดีสี่แก้วอันนี้น้ำเป็นเหยือกนะอ่าวาดเหยือกไม่เป็นอีกนะครับครูนะ วาดยังไงนักเรียนเหยือกอ่ะสมมติน้ำเป็นเหยือกแบบนี้แล้วกัน สวยงามพระรามเก้าใครอย่าเลียนแบบครูนะนักเรียนโอเคนะน้ำหนึ่งเหยือกครับเทใส่แก้วได้เต็มพอดีสี่แก้วนะแบบนี้นะถ้าน้ำยี่สิบแก้วนั่นหมายความว่า อันนี้หนึ่งกลุ่มมีกี่แก้วครับนักเรียนมีอยู่สี่แก้วเขาบอกว่าถ้าน้ำยี่สิบแก้วแสดงมันต้องมีกี่กลุ่มนะ มีอยู่ห้ากลุ่มนั่นเองครับเก่งมากโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็จะได้แบบนี้ออกมากี่กลุ่มครับห้ากลุ่มเนาะอ่าครูเรียนวางให้ดูนะ มันวางไม่พอนะครูไปวางข้างบนให้ดูด้วยนะครับโอเคนะเชิญ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ออกมาเป็นห้ากลุ่มแบบนี้อ่าครูขอแบ่งกลุ่มให้เห็นภาพชัดๆเลย กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่และกลุ่มที่ห้ารวมกันเป็นกี่แก้วแล้วครับยี่สิบแก้ว ดังนั้นเขาถามว่าจะเทใส่เหยือกได้เต็มพอดีกี่ใบดังนั้นมันเท่ากับกี่เหยือกครับนักเรียนหนึ่งเหยือก อีกหนึ่งเหยือกอีกหนึ่งเหยือกอีกหนึ่งเหยือกนับไปแต่มันมีอยู่ห้ากลุ่มก็คือมีอยู่กี่เหยือกครับนักเรียนห้าเหยือกนั่นเองหรือว่าจะใส่ในเหยือกได้เต็มพอดีกี่ใบครับนักเรียนห้าใบนั่นเองเก่งมากครับโอเค ได้มาแล้วเนาะไม่ยากเนาะ ขอข้อสุดท้ายได้ไหมเอ่ยใครบอกว่าได้ยกมือหน่อยครับนี่โอเคนะเออได้นะดังนั้นขอข้อสุดท้ายครับนักเรียนไปดูข้อสุดท้ายกันครับข้อที่สามครับข้อนี้จะยากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะโอเคนะมาดูครับเขาบอกว่าผงโกโก้หนึ่งถุงตวงได้สิบแก้วอ่าดังนั้นครูมีนะครูณเด่นมีผงโกโก้ ผงโกโก้หนึ่งถุงตวงได้สิบแก้วนักเรียนช่วยครูนับหน่อยสิบแก้วยังสิบแก้วแล้วนะโอเคนะ ถ้าผงโกโก้หนึ่งแก้วนี่หนึ่งแก้วคือตรงนี้ครับหนึ่งแก้วตวงได้สี่ช้อนโต๊ะนั่นหมายความว่าถ้าหนึ่งแก้วมันจะได้สี่ช้อนโต๊ะนะ แต่ผงโกโก้หนึ่งถุงเราได้กี่แก้วครับนักเรียนสิบแก้วเขาถามว่าแล้วผงโกโก้หนึ่งถุงตวงได้กี่ช้อนโต๊ะเอาละครับ ดังนั้นนักเรียนนับก่อน ผงโกโก้หนึ่งถุงมีสิบแก้ว หนึ่งแก้วเท่ากับสี่ช้อนโต๊ะดังนั้นมันมีอยู่กี่แก้วครับสิบแก้วโอเคนะแก้วละสี่ช้อนโต๊ะดังนั้นก็จะได้ว่าสิบคูณกับ สี่ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนสี่สิบแล้วก็หน่วยเป็นช้อนโต๊ะนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นข้อที่สามเห็นไหมว่านักเรียนก็เติมคำตอบให้ครูได้แล้วครับว่า แล้วผงโกโก้หนึ่งถุงตวงได้กี่ช้อนโต๊ะนะครับสี่สิบช้อนโต๊ะนั่นเองเป็นไงครับยากไหมเอ่ยไม่ยากเนาะด้านไหนใครเข้าใจครับยกมือให้ครูณเดชน์ดูหน่อยครับโอ้โหนี่ข้างหลังเข้าใจนะข้างหน้าเข้าใจไหมครับนักเรียนเข้าใจเนาะโอเคนะครับดังนั้นถ้าเข้าใจแล้วมีใครมีคำถามจะถามครูไหมเอ่ยยกมือเลยครับ ไม่มีเนาะโอเคดังนั้นอย่าลืมนะครับว่านักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมาจะได้เก่งมากขึ้นโดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป สองเล่มที่สองนั่นเองครับนักเรียนวันนี้ครูเด่นก็ขอตัว ไปเตรียมสอนในคาบต่อไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education